เอ๊ถึงแล้วค่ะตกกุ้งอัมพวาริมคลอง วันนี้เรามาดูกันว่าผลงานของวันนี้เนาะที่เรามาตกกุ้งอัมพวาริมคลองนะ ก่อนจะขึ้นจากเรือ เราได้อะไรบ้าง โชว์จ้างกุ้งเขาเนี่ย
นี่
โอ้
ตัวเดียวพอนี่ตัวเล็ก
ตัวเดียว ตัวเดียวโชว์ตัวเดียวพอไอ้เจ้าในกระชังมีตัวเดียววะ
เรามีสะพ้ย
มีสะพ้ายสะพ้ายแปลว่า
เดี๋ยวขึ้นเลยนะ
สะพ้ยแปลว่าไม่ใช่ลูกเขยอ่ะ
สะพ้าย สะพ้ายแปลว่าลูกเขยวิ
ขึ้นเลยนะ
โอ้โหย
เฮ้ยมันมันมันปลาในบ่อเปล่าเนี่ย
เอ้ยนี่เขามาตกกุ้งเนี่ยไม่ได้มาตกปลา
นี่มันปลาในบ่อหรือเปล่า
ไปไปสงสัยไปซื้อเบ็ดผิดร้าน
อ่าเป็นไง
ไปซื้อเบ็ดตกกุ้งเขาเอาเบ็ดตกปลามาให้เนี่ยโอ้โห
นาน
เหรอ แหม
ใช่ไหมนะนุใช่ไหมดูหน้าตา
ได้ปลาได้เลิกเลย
ดูหน้าตานะนุ
ครับ
พอได้ปลาปุ๊บกลับเลย
ต้องกัน
ไหนไหนขอดูตัวปลาหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
ไม่เอาตัวละ
โอ้โหยปลากระพง
พอพอแค่นี้พอเอาเราพออยู่พอกิน
สุดติงเลยสุดติง อันนั้นก็ช่างหมานเขานะได้กุ้งแค่นั้นแหละนะนุ <laughs> เออ พอได้ปลาปุ๊บก็ไม่สนใจกุ้งแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ก็ได้ครบแล้วไงกุ้งปลา
อ่าได้กุ้งได้ปลาละ
นี่ไง
โอ้ สุดยอด สุดยอด
โอ้ยที่นี่อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ใครบอกว่ามาอัมพวาริมคลองนะ
อืม
ไม่ได้ปลาไม่ได้กุ้งนะ
อืม
ไปฝึกมือใหม่
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พอแล้วได้.